คะ
หัวใจก็ปกติดีค่ะก็ไม่มีอะไรอะค่ะเรื่อยๆไปเปื่อย
ล่าสุดมีคนเขียนลงว่าซิคาดาหัวหินกับพี่เจมส์
เป้ยค่ะล่าสุด โอ้ไม่มีเลยนานมั้ง
นะ
นานแล้วนะนานแล้วปะ
เขาบอกว่าเพิ่งเร็วๆนี้
นานแล้ว ไม่มีถ้าเกิดเร็วๆนี้ไม่มีค่ะไม่ได้ไปหัวหินเลย
นานที่ไปนี่นานเท่าไหร่แล้วคะที่ไปมานานเท่าไหร่แล้ว
ไม่รู้อ่ะไม่รู้
ก่อนเลิก
ถ้าเกิดก่อนเลิกเคยไปอะค่ะก็เคยไปทานข้าวอะไรเงี้ย
แต่คือหลังจากที่เราหยุดความสัมพันธ์แล้วเรายังไม่ได้มีโอกาสเจอกัน
มีโอกาสได้เจอแต่ไม่ได้ไปหัวหินไม่ได้ไปหัวหินก็ไปแค่ทานข้าว
หรือไปกับคนอื่นหรือเปล่า
ที่นั่น
ไม่มียังไม่ได้ไปหัวหินค่ะ
เอ้ยถามเรื่องงานละครนิดนึงบอกว่าช่วงนี้ไม่มีละครเพราะว่าเรามีข่าวเยอะเข้ามาเลยแบนสั่งแบนละคร
จริงเหรอ
ไม่อันนี้ถาม
ก็ไม่รู้นะคะก็ จริงๆคือร่วมงานกับ ทางค่ายหลายๆค่ายมาก็นานแล้วเพียงแต่ว่าจังหวะและโอกาสและบทที่เหมาะสมมามันยังไม่มีมากกว่านะในความคิดของเป้ยเพราะว่ามันก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะแล้วก็เชื่อใจในเอ็กแซ็กว่าเขาจะยื่นบทที่เขาเรียกว่านานๆครั้งแต่ว่าดีจริงๆมาให้เป้ยตลอดเวลาฉะนั้นเป้ยเชื่อใจแล้วก็ยังไงก็ยังรับใช้อยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็ตอนนี้ถามว่ามีติดต่อเข้ามาก็มีติดต่อเข้ามาเพียงแต่ว่า ก็รอ confirm ว่าตกลงจะยังไง
ไม่ได้เป็นเพราะว่าที่เราเงียบไปเป็นเพราะว่าผู้ใหญ่แบบเบรกก่อนเพราะเรามีข่าว
ไม่มีนะคะก็ไม่เห็นมีอะไรนะคะไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ก็น่าจะข่าวฉาวน้อยกว่าเมื่อก่อนมากเมื่อก่อนข่าวฉาวเยอะกว่านี้นะพยายามแบบ คือด้วยตอนนี้ก็พยายามเลือกรับงานมากขึ้นนะคะแล้วก็ไปคิดว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกับข่าวฉาวเมื่อก่อนกับตอนนี้เพราะว่าตอนนั้นเยอะกว่านะ
เราช่วงก่อนหน้านี้ผู้ใหญ่มีเรียกคุยอะไรบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะคือการทำงานระบบการทำงานกับ ข่าวเนี่ยมันค่อนข้างจะแตกต่างกันอยู่แล้วถ้าเกิดแบบว่าข่าวนี้มันมีทั้งจริงและไม่จริงแต่ถ้าเกิดเรายังทำงานดีแล้วก็สม่ำเสมอทุกๆอย่างไปว่ามันไม่น่าเกี่ยวกันนะคะ ค่ะ
เรื่องใจตอนนี้คือมีคนคุยอยู่บ้างไหมคะ
เพื่อนกันหมดเลยคุยก็เพื่อนกันนะคะไม่มีใครพิเศษ <laughs> ไม่มีใครพิเศษเลยนะตอนนี้
มีคนเห็นว่าเป้ยไปหัวหินแล้วก็เดินอยู่กับเฟรม
น่าจะเป็นก่อนเลิกแล้วนะน่าจะเป็นก่อนเลิกถ้าเกิดก่อนเลิกเนี่ยยอมรับว่าไป
แล้วหลังจากนั้นได้เจอกันบ้างไหมคะ
หลังจากเลิกมีเจอค่ะมีเจอครั้งหนึ่งแต่ก็ไปทานข้าวปกติไม่ได้ไปหัวหินค่ะก็เจอกันในกรุงเทพนี่แหละ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างแบบเจอกันแล้วความ
ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะก็ยังมีพูดคุยโทรศัพท์คุยกัน
มีโอกาสจะกลับมาอีกไหม
เป็นเรื่องอนาคตยังไม่รู้เลยนะตอนนี้คือไม่มีแบบว่าอะไรที่แบบว่าเป็นแบบโฟกัสว่าจะต้อง return หรือไม่ return หรือว่าพิเศษคนไหนพิเศษไม่พิเศษไม่มีทั้งนั้นทุกคนเป็นเพื่อน
เปิดโอกาสไหมครับ
เปิดโอกาสให้คนอื่นไหมคะ
ค่ะ ไม่เปิดโอกาสไม่เฉยๆมากเฉยๆมากตอนนี้ไม่อยากคุยกับใครที่แบบว่าในฐานะที่เป็นคนพิเศษ
มีคนเห็นว่าไปกินข้าวกันบนรถแถวแถวชลบุรีปากท่อกับเฟรม
กินอะไรนะคะ
กินข้าวบนรถ
แถวปากท่อ
ข้าวบน
เลย
กินข้าวบนรถไม่เคยกินข้าวบนรถอ่ะ ยัง ยก ไม่มีค่ะไม่มีกินข้าวบนรถยกเว้นกินตัวเองก็จะเป็นคนอยู่บนรถตู้ของตัวเองอะค่ะก็กินคนเดียวอย่างเงี้ยมี ชลบุรี ทำอะไรชลบุรีปากท่อ
เคยไปกับพี่เต็มบ้างไหมคะอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีอ่ะไม่ได้ไปแถวนั้นนะคะไม่ได้ไปนานแล้ว
แล้วเมื่อกี้แบบว่ายังไม่อยากเปิดละครเป็นเพราะว่าเข็ดหรือเปล่าเข็ดกับความรักหรือเปล่าคะ
ไม่ได้เข็ดนะคะปล่อยไปเรื่อยๆคือณตอนนี้คือเป้ยถ้าเกิดจริงๆมันก็ไม่มีอะไรแล้วมันก็ไม่มีข่าวอะไรที่จะต้องปิดบังหรือว่าต้องมานั่งแบบว่า คือมันไม่มีอะไรต้องปิดบังแล้วอะ
ถ้ามีก็จะเปิดเผย
มันไม่มีอะไรอยู่แล้วก็ณตอนนี้ก็ชิลๆ ทุกคนเป็นเพื่อนกันหมดไม่มีคนพิเศษค่ะ เนาะโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ